น้องเจมีไนน์แล้วก็น้องโฟร์ทคุณผู้ชม แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับทั้งคู่ได้ไปร่วมรายการนะครับ The Mask นะครับ Soulmate นะโดยเขานะครับเป็นหน้ากากหยินหยางคุณผู้ชม ซึ่งแฟนๆหลายคนนะครับก็ทายถูกเพราะว่าเสียงร้องแล้วก็ character เนี่ยชัดแบบตะโกนนะ ต่อให้ไม่เห็นหน้าก็รู้ว่านี่แหละคือเจมีไนน์โฟร์ทอย่างแน่นอนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปนะครับทั้งคู่นะก็ไปปะทะกับหน้ากากโทสะแล้วก็โมหะนะ
เออ
ซึ่งหลายคนก็มองว่าคู่นี้เป็นใคร
<chuckles>
ก็ไม่รู้ว่าเจมีไนน์โฟร์ทจะรู้หรือเปล่าคุณผู้ชม
อืม
แล้วก็เรามาถามความรู้สึกของน้องเจมีไนน์โฟร์ทกันหน่อยว่าทำไมถึงเลือกหน้ากากหยินหยาง เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของทั้งคู่กันดีกว่าครับ
หน้ากากหยินหยางเหรอ ก็ดีครับได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำดี แล้วก็ เรียกว่าอะไรเป็นความฝันอย่างหนึ่งที่เราดูรายการนี้มาตั้งแต่เด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้ไปด้วยซ้ำแต่ว่าพอได้มีโอกาสได้ไปก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ร้องเพลงแต่ละเพลงออกมาก็เราก็คิดเพลงคิดนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับผม
ทำไมต้องเป็นหยินหยางครับ ก็ด้วย character ด้วยครับ ว่าพวกเราดูแบบว่าแตกต่างกัน ด้วยความที่หยินหยางอ่ะมันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเข้ากันมันเป็น combination ที่ลงตัวเป็น perfect match ความยากอีกอย่างหนึ่งคือทุกคนคือในหน้ากากมันร้อนมาก แล้วคือผมอะเป็นคนขี้เหงื่อเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขี้เหงื่อ
เออขี้ร้อน
ขี้เหงื่อ
ขี้ร้อนเออขี้เหงื่อก็ได้เพราะว่าเหงื่อแตกเยอะมากแล้วทีนี้อยู่ในหน้ากากอ่ะเหมือนจะเป็นลมผมจะแบบว่าเวลาเขาส่งมาให้เต้นอ่ะคือผมโอ้ยคือผมโอ้ยในหน้ากากอ่ะแต่เขาไม่เห็นหรอกว่าผมโอ้ยไงผมก็ต้องทำเป็นเต้นโอ้ยเต้นอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยซึ่งมันเหนื่อยมากเลย แต่ว่าสนุกสนุกที่เออเราได้ปลอมตัวเป็นแบบเป็นแบบใครก็ไม่รู้เออ
พยายามปลอมแล้วนะครับผม
พยายามปลอมแล้วครับผมใช่ไหม
ว่าตั้งแต่มีออกมาเขาก็ทายกันได้แล้วว่าอันนี้ดูเป็นผมอะผมอะเพลงแรกผมพยายามจะแปลงเสียงแล้ว แต่ว่าพอไปไปมารู้สึกว่ากลัวถอดหน้ากากออกมาแล้วคนไม่รู้จักก็เลยทำให้มันเป็นเสียงตัวเองแล้วแบบอย่างน้อยแฟนคลับเราก็ ยังรู้จักเราแหละวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ครับผมจริงๆอ่ะมีตอนหนึ่งที่ หลังจากที่ผมถ่ายเทปแรกไปแล้วอะครับผมเจอพี่นุ้ย รายการหลังจากนั้นที่เวิร์คพอยต์เนี่ยครับแล้วก็พี่นุ้ยอ่ะก็ระหว่างที่อยู่ในช่วงชุลมุนอ่ะพี่นุ้ยมาถามว่าอยู่ในอากาศร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เผลอตอบไปว่าอุ้ยร้อนมากพี่แล้วพี่นุ้ยว่าอะ อะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
ใช่ คือเรื่องแบบเนี้ยโดนเหมือนกัน คือวิลเลียม คือผมก็นั่งอยู่ ผมไปตึกไปถ่าย IG ที่ตึก แล้วผมก็นั่งโซฟา มันก็นั่งตรงข้ามวิลเลียม แล้ววิลเลียมก็ถามว่าอยู่ในหน้ากากเป็นไงบ้างวะ ร้อนบ้างวะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คนมาถามว่าใช่ไหม แต่ว่า เอ้าไปออก The Masked Singer เหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นเรา
เขารู้ว่าเป็นเรา
ด้วยที่เราเจอหน้ากากโมหะโทสะ ซึ่งผมว่าอันนี้ผมเดานะ แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาคือใครคือรายการเขาปิดไม่รู้แต่ว่าผมเดาว่าคือพี่เจฟซาเตอร์กับพี่โบกี้ไลออน ซึ่งเขาร้องเพลงเพราะมาก
เข้าใจเลยว่าเราแพ้ได้ยังไง
ที่แพ้ คือร้องแบบเพราะมากคือผมนั่งฟังแล้วแบบว่ามองในหน้ากากกับเจมีไนน์ว่าเราได้เอ็ดเย็นแล้วพี่เจฟซาเตอร์นะครับแล้วก็พี่โบกี้ไลออนฟันธง
นอกจากพ่อผมก็ไม่รู้ว่าผมจะรักใครได้มากเท่าคุณละ
ว่าอะไร ก็พยายามจะสื่อว่าก็รักเจมีไนน์นะครับก็ด้วยความผูกพันด้วย เรื่องราวที่ผ่านมาตั้ง 3-4 ปีจะเข้าปีที่ 5 แล้วอะไรเงี้ยก็อยู่กับเจมีไนน์ทำงานกับเจมีไนน์มาทุกวันอะไรเงี้ยก็รู้สึกผูกพันแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเจมีไนน์ครับก็เป็นเพื่อนที่เราแบบว่าอุ่นใจเวลาเราอยู่ใกล้ครับเวลาเราทำงานด้วยครับเป็นคนที่ เวลาทำงานแล้วไม่แบบ ไม่กังวลเลยครับเกี่ยวกับการทำงานด้วยกันใช่ก็ดีใจที่ได้เป็น partner กับเจมีไนน์
ไม่ก็พูดตอนแบบขอบคุณตามงานหรือว่า
ใช่
แบบท้ายๆเนี่ยก็ได้
คือไม่ใช่ค่อยแบบชอบพูดแบบอะไรแบบนี้คือแบบจริงจังไอ้แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบถามตอบอะไรเงี้ยถ้าสมมติให้บังคับให้พูดจะพูดแต่ว่าเขินเนี่ยเวลาพูดแบบอย่างเงี้ย
ผมก็ขอบคุณเขาเหมือนกันผมก็รู้สึกแบบเดียวกับเขาแหละรู้สึกว่า
คุณรักผมไหมครับ
รักรักรัก คือนั่นแหละก็ตามที่โฟร์ทพูดไปเลยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหาแบบคนไหนที่ผมจะทำงานด้วยแล้ว happy แล้วก็แบบรู้สึกไร้กังวลขนาดนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วผมก็รู้สึกว่าผมทำมากับหลายๆคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้มาทำกับโฟร์ทก็รู้สึกว่า มันมีอะไรที่เราไม่ต้องมาปรับอะไรกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้ากันได้แบบที่สามารถทำงานได้เลยเลยเจอแล้วทำงานได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงล่ะฮอปกันเลยสิ